หาดเจ้าหลาว ซีบีช รีสอร์ท สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่ ยามเช้าลมแรงอากาศเย็นสบาย วันสิ้นปีนะ มาค้างที่นี่หนึ่งคืน พรุ่งนี้ วันนี้จะไปนอนเกาะช้าง อีกสองคืน กลับกรุงเทพวันที่สอง
เมื่อวานคนก็เยอะรถเรื่อย
มสองมสอง
เพราะว่า
น้ำใส วานไปเล่นมาแล้วนะน้ำทะเล น้ำทะเลติดฝั่งประเทศไทย
ไอ้มีถามที่ไหน
ก็มีที่นี่เราพอเล่นได้
พี่ไม่รู้เลยอยู่ไหน
ที่อื่นไม่ไหวนะที่อื่น เห็นแล้วไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ
นั่งสงกรานต์ด้วย